ครับ สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube ที่เคารพรักครับ วันนี้ผมขออนุญาตนะครับ มาขายรถบ้านนะครับ ตัวนี้เป็นรถบ้านแท้ๆไม่เคยติดตั้งแก๊สครับ ราคาตั้งไว้ที่ 129,000 บาทนะครับ คันนี้เป็นรถส่วนบุคคลแล้วนะครับผม ก็ ท่านใดสนใจก็ทักมานะครับผม คันนี้ไม่เคยติดตั้งแก๊สเป็นรุ่นตัว E นะครับผม ล้อแม็กสวยๆเลยนะครับคันนี้เกียร์ออโต้นะครับ รถบ้านแท้ๆไม่เคยติดตั้งแก๊สใดๆนะครับผม ก็ถ้าหากพี่น้องท่านใดสนใจก็ทักมานะครับผม ราคา 129,000 บาทนะครับ รวมส่งให้หน้าบ้านเลยนะครับ ก็สีก็มีรอยข่วนตามอายุการใช้งานของรถนะครับผม ฝากไว้ด้วยเบาะคันนี้ก็มีขาดเดี๋ยวผมจะเก็บงานให้นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับคันนี้รถเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ สายไฟอะไรใหม่ๆหมดเลยนะครับผม รถบ้านแท้ๆนะครับ เครื่องดูโอนะครับผมรถปี 53 นะครับตัวนี้ นะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ เอาไปโอนมาเมื่อวานนี้หมดไป 4,000 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวจะไปทำเบาะให้ด้วยนะครับผม ขายไม่ได้อะไรแล้วครับคันนี้พี่น้องนะครับ ถ้าหากพี่น้องท่านใดสนใจก็ทักมานะครับผม 129,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเบาะผมจะทำให้เป็นสีกลมกลืนกับตัวรถเลยนะครับ นี่ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับจักรินรถมือสองนะครับผมคันนี้ เอาไปใช้งานยาวๆได้เลยนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับรถไม่เคยติดแก๊ส ล้อแม็กสวยๆเลยนะครับ รถอยู่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผม เล่มเอกสารทะเบียนครบนะครับคันนี้ นะ ผมย้ายมาแล้วโอนเสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นป้ายจังหวัดยโสธรนะฮะตอนนี้เป็นป้ายเดิมมันอยู่นะครับผมยังไม่ได้สลับแผ่นป้ายนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับผมกับจักรินรถมือสองนะครับผม หากท่านใดชื่นชอบก็ทักมานะครับ 0933736126 ครับ 0933736126 นะครับผม รถน่าใช้ไอ้ที่เป็นแถบแดงๆนี้ไม่ใช่สีนะครับเป็นสติกเกอร์เจ้าของเขาตัดแปะเฉยๆนะครับผม ก็ ภายในผมรีวิวไปรอบหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวภายในผมจะทำเป็นสีครีมให้ตัวนี้บอกเขาทำเป็นเทา เทาดำนะครับผมเดี๋ยวผมจะตัดเป็นสีครีมให้เป็นกลมกลืนกับรถ ตัวรถนะครับผมจะได้สวยๆนะครับ รถบ้านนะครับคันนี้นะฮะรถบ้านไม่ใช่รถแท็กซี่นะครับ129,000 บาทนะครับมีบริการขับส่งทั่วประเทศครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมนี่รถบ้านจะประมาณนี้นะครับผม เอาไปใช้ไม่ต้อง กังวลเลยนะครับผมตัวนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ รถขับดีนะครับ เป็นรถบ้านแท้ๆช่วงล่างแน่นๆเลยนะครับ ไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับผมเป็นเครื่องดูโอ เพจอะไรสมบูรณ์สวยนะครับคันนี้นะครับผมก็จะมีแค่สีรอยขีดข่วนตามอายุการใช้งานของรถนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับพี่น้องที่อยากได้รถบ้านนะครับผม รถอยู่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับผมมาขับลองก่อนก็ได้นะครับ ถูกใจก็มัดจำไว้เดี๋ยวจะเอาไปทำเบาะให้นะครับผม หรือจะเอาไปแบบไม่ต้องทำเบาะก็ลดได้นะครับคันนี้ลดได้นะครับผม ฝากด้วยครับกับจักรินรถมือสองครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สวัสดีครับ